สวัสดีค่ะ เจอครูดานะคะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนขาวันนี้เราจะเรียนในหัวข้ออธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ หัวข้อที่จะเรียนในวันนี้คืออ่านผันวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้จะแตกต่างอย่างไรนั้นนะคะ เรื่องที่เรียนที่เราจะผันกันวรรณยุกต์วันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องอะไร คำที่มีหอนำนะคะ คำที่มีหอนำเราจะผันวรรณยุกต์แบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ อ่านผันวรรณยุกต์ นักเรียนเห็นคำสามคำข้างหน้านี้ไหมคะ คำแรกอ่านว่าอะไร คำแรกอ่านว่า หนา นะคะ หนา อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาหอหีบออกไป จะอ่านว่า นา นะคะ นา สมมุติทุกคำเราเอาหอหีบออกไปหมดเลยนะคะ เราจะอ่านว่า นา หน้า นา นะคะ ตามหลักการผันอักษรต่ำนะคะ นอหนูอยู่ในอักษรต่ำจะอ่านว่า นา หน้า นา แต่ทีนี้เรามีหอนำนะคะ ใส่หอลงไปข้างหน้า จากคำว่านา ก็จะอ่านเป็นหนา นะคะ จากนากลายเป็นหนา คำที่สองใส่หอหีบลงไป จากหน้ากลายเป็นอะไรลูก หนา นะคะ ส่วนคำที่สามจากคำว่านาตะกี้ นาหน้านา กลายเป็นหน้า นะคะ ถ้าผันเทียบเสียงอ่ะ เอาผันแบบอักษรต่ำก่อน นาหน้านา แต่พอใส่หอหีบปุ๊บจะอ่านว่า หนาหนาหน้า ต่างไหมคะนักเรียน นาหน้านา พอใส่หอหีบนำข้างหน้ากลายเป็น หนา หนา หน้า เพราะอะไรนะคะอ่ะเราไปดูต่อ คำที่มีหอนำจะผันเหมือนอักษรสูงนั่นเองนะคะ หอนำปุ๊บจะกลายเป็นผันอักษรสูงเลย จากปกติไม่มีหอนำจะเป็นอักษรต่ำนาหน้านา พอเราใส่อักษรนำหอหีบเข้าไปปุ๊บเลย กลายเป็นอักษรสูงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาผัน ตัวที่มีหอนำจะต้องผันเหมือนอักษรสูงอ่ะหลักของการผันอักษรสูงมีอะไรบ้าง อักษรสูงผันได้กี่เสียงคะ3 เสียงถูกต้อง จัตวาเอกโทนะคะ จัตวาเอกโท จากนาหน้านะกลายเป็นนา หนา หนา หน้านะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันดีกว่า เราไปฝึกผันวรรณยุกต์กันดีกว่าค่ะ มาฝึกผันวรรณยุกต์คำที่มีหอนำกันนะคะ คำแรกอ่านว่าอะไรคะ หมอนะคะ หมอ หมอ หม้อ ผันวรรณยุกต์ตามครูนะคะ หมอ หมอ หม้อ คำที่สองค่ะ หมู หมู มู่ หมู หมู มู่ คำที่สามค่ะ หลา หลา ล่า หลา หลา ล่า อ่ะสังเกตคำนะคะคำแต่ละคำเนี่ย พอวรรณยุกต์เปลี่ยนนะคะความหมายก็เปลี่ยนเช่นคำแรกคำว่าหมอ ก็คือคุณหมอที่รักษาโรคนั่นเองนะคะ หมอนี่ยังไม่เคยได้ยินนะคะคำนี้หมอเนาะแต่คำว่าหม้อนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ปรุงอาหารเนาะที่อยู่ในครัวนะคะ หมูก็คือหมูอุดๆที่เรากินกันนะคะหมู่ หมู่3หมู่4หมู่5นะคะคำว่าหมู่ไม่ค่อยเห็นกันโดยทั่วไปนะคะหลา ก็คือ เป็นหน่วยวัดนะคะหน่วยวัดอย่างหนึ่งเช่นเหมือนเราไปซื้อผ้านะคะซื้อผ้า1หลาซื้อผ้า2หลาอย่างนี้นะคะเป็นหน่วยวัดของผ้าเนาะหลา คำนี้หลาน่าจะเป็นภาษา ท้องถิ่นไหมคะหลาอีลาประมาณนี้นะคะเป็นภาษาอีสานหรือภาษาเหนือคุณครูจำไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่เคยได้ยินอยู่คำว่าหลาเนาะ ล่า นะคะคำนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินกันโดยทั่วไปนะคะทีนี้ฝึกอ่านแบบใส่จังหวะหน่อยนึงนะคะ พร้อมไหมครูจะให้นักเรียนอ่านเช่นคำว่าหมอหมอหม้อนะคะ อ่านเป็นจังหวะรวดเร็วนะคะ พร้อมกับครูเลยก็ได้หนึ่งสองสามคำแรก หมอหมอหม้อ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หมอหมอหม้อคำต่อไป หมูหมูมู่ หมูหมูมู่ หลาหลาล่า หลาหลาล่า เอ้า หมอหมอหม้อ หมอหมอหม้อ เอ้า หมูหมูมู่ หมูหมูมู่ เอ้า มาหลาหลาล่า หลาหลาล่า ไม่ยากใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูคำชุดถัดไปดีกว่า ต่อมาเป็นคำว่า หมี พร้อมกันนะคะ หนึ่งสองสามหมีหมีมี่หมีหมีมี่ เหงาเหงาเง่า เหงาเหงาเง่า โหลโหลโล โหลโหลโล ยากไหมคะ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ หมีหมี มี่นะคะหมีหมีขาวหมีดำหมีโคอาล่านะคะหมี่ก็เส้นบะหมี่เป็นเส้นหมี่นะคะ เหงาก็มีความเหงาเหงาเง่าเง่าก็เป็นเขาเรียกอะไรโคตรเหง้า หรือว่า หัวของ พืชที่เป็นรากเหง้าประมาณนี้นะคะอยู่ใต้ดินเนาะโหลก็ขวดโหลหรือซื้อของจำนวน 12 ชิ้นเขาเรียก1โหลนะโหลโหลโลเป็นที่โหลโหได้คะแนนน้อยสุดเป็นที่โหลประมาณนี้นะคะสำหรับความหมายของคำ ที่จะเปลี่ยนไปตามวรรณยุกต์นะอีกรอบนึงมาเร็วเราผันพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะหมีเหงาโหลนะคะพร้อมหนึ่งสองสามหมีหมีมี่ หมีหมีมี่ เหงาเหงาเง่า เหงาเหงาเง่าเอ้าโหลโหลโล โหลโหลโลเอ้าหมีหมีมี่ หมีหมีมี่อ่ะเหงาเหงาเง่า เหงาเหงาเง่าและก็โหลโหลโล โหลโหลโล ยากไหมคะ ไม่ยากเท่าไหร่ให้นักเรียนฝึกนะคะการผันวรรณยุกต์ที่มีหอนำจะออกเสียงการผันวรรณยุกต์เหมือน อักษรสูงนะคะอันนี้คือหลักการจำเนาะเวลาเราผันอักษรสูงขาขาข้าเราก็ผันเหมือนกันเลยหมีหมีมี่เลยนะคะ ผีผีพี่แล้วก็เหงาเหงาเง่านะคะเหมือนกันเลยนะให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะสำหรับ ภาษาไทยวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะชั่วโมงนี้ครูดาสวัสดีค่ะ